วันนี้เรามาพูดถึงสุดยอดของอาหารที่ให้ประโยชน์มากที่สุด นะ นั่นที่จะนำเสนอก็คือไข่ต้มนะคะ มากมาย นะ มีคุณค่ามหาศาลเลยนะ ถ้าไม่ฟังเนี่ยอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ อ่า เพราะเป็นอาหารที่ง่าย แล้วก็อร่อยนะคะ เป็นที่นิยมนะคะ คือไข่ต้มเนี่ย นะ ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจ เนื่องจากว่ามันมีไขมันดี เป็นไขมันในกลุ่มโอเมก้าสาม ที่ลดไตรกลีเซอไรด์ได้ นะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ ได้ด้วยนะคะ ลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเต้านม เนื่องจากว่าตัวไขมันดีโอเมก้าสามเนี่ยนะคะ นะ แล้วก็ยังมีตัว ตัวที่ทำให้เกิดตัวไขมันดีในร่างกาย ได้เยอะเลย นะ ข้อที่สองก็คือบำรุงสมองได้ดี ป้องกันภาวะอัลไซเมอร์ เนื่องจากมันมีสารโคลีนอยู่มากเลย เจ้าสารตัวนี้ จะเป็นตัวที่ช่วยป้องกันระบบของ ประสาทสมองนะ ไม่ให้เสื่อมเร็ว ให้เยื่อหุ้มสมองเนี่ยแข็งแรงนะคะ ทำให้กล้ามเนื้อ แล้วก็เยื่อหุ้มสมองแข็งแรงนะคะ ช่วยให้เราไม่เป็นอัลไซเมอร์ง่าย ข้อที่สามคือป้องกันจอประสาทตาเสื่อม นะ ตัวนี้มีสารโคลีน แล้วก็มีลูทีน มีซีแซนทีน ที่ป้องกันทั้งต้อกระจกนะคะ นะ ต้อที่เกิดจากประสาทตาเสื่อมทั้งหลายนะ ช่วยบำรุงสายตา นะคะ เพราะนั้นนี่ก็คือประโยชน์ของไข่ในข้อที่สามนะ ข้อที่สี่คือบำรุงเล็บเส้นถบเส้นผม นะคะ มีตัวธาตุเหล็กสังกะสี มีวิตามินดี นะ แล้วก็มีสารที่ต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยให้เล็บ ช่วยให้เส้นผมแข็งแรงนะ ข้อที่ห้าคือเสริมสร้างเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เนื่องจากมีตัววิตามิน เอ และมีธาตุเหล็กเยอะนะคะ เป็นตัวที่เสริมสร้าง ภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ นะ แล้วก็คือตัวไข่นะโหมันประโยชน์มากมายจริง วิตามินเยอะมาก นะคะฮะแล้วก็ยังเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง เนื่องจากมีแคลเซียม มีฟอสฟอรัส มีวิตามินดี นะ ตัววิตามินดีเนี่ยคือตัวที่ช่วยดูดซึมแคลเซียมให้ไปใช้ในกระดูกได้ดี ทั้งฟอสฟอรัสและแคลเซียมเลยนะคะ เพราะนั้นจะทำให้กระดูกของเราแข็งแรง นอกจากนี้ยังเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เนื่องจากมีโปรตีนที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ในคนที่ออกกำลังกายเยอะๆ ควรจะกินไข่ต้มเยอะหน่อยนะคะ เพราะมันจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อในส่วนที่สึกหรอ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ดีมาก นะ แล้วก็ การกินไข่ต้มเนี่ยดีกว่ากินไข่ดิบแน่นอนเนาะ ให้ประโยชน์ที่เยอะกว่านะ ไข่ดิบเนี่ยยังสามารถทำให้เกิดโรคได้นะ เนื่องจากว่ามีจุลินทรีย์บางตัวที่ทำให้เกิดโรคอยู่ในไข่ดิบนะฮะ แล้วก็ ข้อสุดท้ายคือทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมาก เนื่องจากมันอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง หก สิบสอง บี สอง นะ วิตามิน ดี มีแคลเซียม มีฟอสฟอรัส มีลูทีน มีซีแซนทีน โอ้โห มากมายเลยประโยชน์ของไข่ต้มเนี่ย มันเยอะซะจนแบบ โอ้โห มันเยอะ เยอะมากเลย ไม่น่าเชื่อเลยว่าไข่ต้มเนี่ยมันจะให้ประโยชน์ได้มากขนาดนี้ใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นแนะนำควรจะกินไข่ต้ม นะ บางคนเดี๋ยวนี้สูตรใหม่ก็จะกินไข่ต้มลดน้ำหนักลดความอ้วนก็ดีนะคะ อ่า เป็นตัวช่วยที่ทำให้อิ่มนะ แล้วก็ทานพวกไขมัน พวกของหวานให้น้อยลงนะ จะช่วยลดน้ำหนักได้ดี นี่คือประโยชน์ของ คุณไข่ต้มนะคะ หรือบางคนจะไม่ชอบไข่ไข่ต้มก็เปลี่ยนเป็นไข่ตุ๋นก็ได้นะคะ แต่เราจะไม่ค่อยนิยม พวกที่ต้องใช้น้ำมันเยอะอย่างพวกไข่เจียวนะ หรือไข่ดาวอะไรพวกนี้นะคะ พวกนั้นจะไปเพิ่มน้ำมันมากเกินไป ก็ไม่ค่อยแนะนำ แนะนำไข่ต้มนะคะ มีประโยชน์มากมายสารพัดเลย สวัสดีค่ะ